สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ครับ 2567 พี่น้องครับ ลงแล้ว ลงแล้ว ครับพี่น้อง มื้อนี้เอาเจ้าปืนกลมาครับ สวัสดีปีใหม่พร้อมครับพี่น้อง บ่าวต้นบ่ได้ออกโดนคักครับพี่น้อง 3 เดือนเลยครับ นกเสียงกลางเขารวมครับผม นี่เจ้าปืนกลมาครับ ครับผม อยู่สายไฟเหรอครับ นอกแนกนอกแนกอยู่ครับ แต้มแรกของปีสิได้บ่ครับผม ลุ้นไปนำกันครับ โอ้ แต้มแรกครับ มาเลยครับ ผ่านขึ้นได้ห้าหกคำครับ เป็นนกเสียงกลางนะครับ นกป่า คิดฮอดพี่น้องครับผม บ่มีฮอดเวลาออกมาต่อเลยครับ งานก็หลายขนาดครับ ซุมื้อนี้ครับ ช่วงนี้ช่วงบ่มีงานเนาะครับ บ่าวต้นก็มาหาต่อนกครับ พี่น้องลืมบ่าวต้นไปน้อครับ FC บ่าวต้นนะครับ ลุ้นไปนำกันครับผม คือมีคนมาแล้ววันนี้ แม่บ้าน เอาครับ แนมค้อนอยู่ครับพี่น้อง แนมค้อนอยู่ ท่านภาพสั่นก็ขออภัยเด้อครับ หาหม่องต่อยากยากครับพี่น้อง แถวๆ บางนานี่ เรียบร้อยพี่น้อง เห็นนำกันบ่ครับ เรียบร้อยครับผม ขนแตกซะครับ ไปครับ เอานำกันครับ มาแล้วครับผมแต่เช้า มื้อนี้บ่าวต้นขอมาต่อในสนามกอล์ฟบางนาเนาะครับ หมายที่เคยมาแต่กี้เนาะครับพี่น้อง แถวๆ นี้ละ บ่ไกลจากนี่หรอกครับ เดี๋ยวเอามาพี้ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ บ่เกิน 3 นาทีครับ นี่เบเลต เป็นนกเสียงน้อยครับ เอ้ย เสียงกลางครับ ครับผม ครับผม นั่น หมานครับผม หมานแต่เช้าครับ เดี๋ยวเอาปลดมาให้เบิ่งครับผม รอสักครู่นะครับ ฉันอยู่ต่ำขออภัยครับ แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง นกผูบ่นี่ ครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันครับ ครับผม โอ้ ครับ ฮ้องอุกๆ ครับผม ครับ เจ้าปืนกล เอา เร็วกล เอา เอา บ่ได้กำขาโดนแล้ว ดู นะครับ ฮ้องอุกๆ เลยครับผม กวนครับ ฟังเอาโลดครับ เจ้าปืนกล เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต้นสิปลดมาให้เบิ่งครับ แป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวบ่าวต้นปลดมาเด้อครับพี่น้อง มา ปลามา มาไปเยี่ยม ได้อยากได้ซ่าแล้วขนเนาะ ดิ้น ดิ้น เอาซื้อดอกย่านหยัง โอ้ ขาหน่อยๆ ครับพี่น้อง อ้าว คือมีนกมาเบิ่งแล้วกัน ครับ อยู่ใกล้ๆ นกลูก โอ้ นกลูก มาแล้วครับ มาแล้วนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า 10 11 12 เส้นครับ หมานครับผม หมานแล้ว นกกวนกัน เอาเป็นสูตรของบ่าวต้นครับ ก่อนสิใส่ถุงทุกครั้ง ยังคือมานั่งไว้กระเป๋าอยู่นี่ ไปละ ฟาดเก่าฟาดเดิม หยิบบ่ไป ครับพี่น้องมาลุ้นคลิปต่อไปนำกันครับผม